ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีวันจันทร์ครับคุณผู้ชม มาพบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าแสงแดดมีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเป็นแหล่งที่มาของวิตามินดี แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจเดินขบวนออกไปรับแสงแดดเวลานี้กันนะครับ ถ้ารับไปอันตรายแน่นอน ไม่ใช่แค่ร้อน แต่อาจนำมาซึ่งโรคร้าย อย่างมะเร็งผิวหนังอีกด้วยแต่ความเสี่ยงของคนไทยต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังจะมีมากน้อยขนาดไหน ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ
เป็นปื้นน้ำตาลขุยๆบางที follow ต่อมาสัก ไม่กี่ปีก็กลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาพูดถึงมะเร็งผิวหนังกันต่อช่วงนี้นายแพทย์สุทธิศักดิ์สุรารักษ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผิวหนังโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรานะครับ
มะเร็งผิวหนังนี่ เป็นโรคที่ไม่ได้พบในบ่อยนะครับในคนไทยนะครับ สถิตินี้ก็ไม่ถึง 5% เมื่อเทียบกับมะเร็งทั้งหมดนะครับสาเหตุที่หลักๆเนี่ย ยังไม่ทราบแน่นอนแต่ว่าเราเจอในรายที่ถูกแดดจัดเป็นเวลานานๆนะครับพวกนี้มักจะเกิดมะเร็งที่บริเวณตำแหน่งที่โดนแสงแดดเช่นใบหน้าหูหลังมือจมูกนะครับสาเหตุอื่นๆก็อาจจะมีเรื่องกรรมพันธุ์เราเจอบางรายที่อาจจะมีเกี่ยวกับได้รับสารบางอย่างเช่นสารหนูอาร์เซนิกในยาจีนยาหม้อยาต้มยาสมุนไพร คนไข้บางคนทานยาพวกนี้เป็นปีๆทำให้เกิดเป็นมะเร็งผิวหนังได้ในรายที่เป็นแผลเรื้อรังนะครับเป็นแผลไม่หายสักทีเป็นในหายแล้วตอนหลังก็กลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้มันมีมะเร็งผิวหนังชนิดที่เรียกว่าเมลาโนมามันเกิดมาจากมะเร็งของเซลล์เม็ดสีเพราะฉะนั้น บางคนที่เป็นไฝนะฮะไฝนี่เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เป็นอันตรายแต่ถ้าไฝที่มีการเปลี่ยนแปลง เคยขนาดแค่นี้มาหลายสิบปีเอาอยู่ดีๆมัน เป็นแผลมีเลือดออกไอ้ไฝที่เคยมีขนขนหลุดไปไอ้นี่ก็เป็นทรายหนึ่งให้เรา นึกว่าควรจะมาพบแพทย์ มันมีมะเร็งผิวหนังบางอย่างที่เป็นระยะเริ่มต้นเป็นปื้นน้ำตาลขุยๆนะฮะในคนอายุมากอ่ะส่วนใหญ่เจอในคนอายุมากที่หน้าพวกนี้เนี่ยบางที follow ต่อมาสัก ไม่กี่ปีก็กลายเป็นมะเร็งผิวหนังได้การรักษามะเร็งเนี่ยการที่ดีที่สุดคือเอามันออกผ่าตัดเรามีใช้ทั้งผ่าตัดด้วยเลเซอร์หรือผ่าตัดด้วยใบมีดนะครับเลเซอร์ข้อดีคือ มันไม่ต้องเย็บแผลแผลมันจะสวยนะฮะแล้วก็ทำง่าย ถ้าผ่าตัดเนี่ยเราสามารถส่งตรวจชิ้นเนื้อได้ว่าตัดออกมาหมดไหมแต่ว่าถ้ามันบางชนิดเนี่ยมันซึมไปทางต่อมน้ำเหลืองไปแพร่กระจายไปถึงอวัยวะภายในได้ไอ้เนี้ยเราไม่รู้จะผ่ายังไงละก็ต้องให้ chemotherapy พวกกลูตาไทโอนนะครับมีฤทธิ์ต้านรังสีอุลตราไวโอเลตในการเกิดการไหม้แดดการมะเร็งผิวหนัง 10 โมงถึงบ่าย 3 พวกนี้แดดจะแรงมากนะครับเลี่ยงไม่ได้หรอกครับแล้วก็ใช้ครีมกันแดดไป
แย่แล้วสิครับ คนไทยอย่างเราหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ได้ด้วย จึงต้องอาศัยตัวช่วยอย่างครีมกันแดดกันหน่อย และเนื่องจากในแสงแดดมีรังสี UV อยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น UVA ที่ทำให้เกิดฝ้าและผิวแก่ก่อนวัย และ UVB ที่เป็นสาเหตุทำให้ผิวไหม้ เราจะมีเกร็ดง่ายๆที่ต้องนึกถึงเวลาซื้อครีมกันแดดนะครับ อย่างแรกให้ดู SPF ซึ่งเป็นจำนวนเท่าของเวลาที่ผิวทนต่อรังสี UVB หลังจากทาครีมกันแดดแล้ว โดยปกติสำหรับคนไทยแพทย์แนะนำให้ใช้ค่า SPF อยู่ที่ 30 อีกค่าหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือค่าวัดการป้องกันรังสี UVA ที่เราเรียกกันว่า PA ซึ่งมี 3 ระดับเรียงจากความสามารถในการปกป้องน้อยไปหามากคือ PA บวก PA บวกบวก และ PA บวกบวกบวก และที่สำคัญอย่าลืมทาครีมซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมง เพื่อป้องกันแสงแดดอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ